เอาแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมพีทวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ RPG Simulator ผมได้เล่นไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ เอาละคือให้เรานั้นไปตะลุยโซนต่างๆ แล้วก็ลุยกับบอส เบลดนะครับ นี่ผมลุยแล้วมารอบหนึ่งนะ ตอนนี้ผมตามหาดาบนี้อยู่ นี่เราก็จะมี quest ให้รับตรงนี้นะครับ อยู่กับคุณผู้หญิงตรงนี้เลย โอเค คลิปนี้เราจะมาลง raid กันนะครับ ให้ถึงเลเวล 45 เราจะไปฟาร์มกัน ในโซนเลเวล 45 กัน ลุยกัน สามารถเลือกโหมดได้ด้วยนะว่าจะเอา normal หรือว่า hardcore ถ้า hardcore บอสจะยากขึ้นมาอย่างมาก แต่โอกาส drop ของจะเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวด้วย นี่ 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 โอ้ย นี่แหละครับความยากของบอสตัวนี้คือท่าปล่อยไฟของมันนี่ บอกเลยว่าปล่อยทีนี่ ตัวแทบระเบิด แต่ท่านี้ชิวๆครับ ทำไมเราเบาจังเลย เฮ้ย แปลกๆแฮะ อย่าปล่อยไฟให้บ่อยสิเพื่อน อีกแล้วเหรอ ผมลงไปแล้ว10กว่ารอบชนะแค่รอบเดียวนะครับ นี่คลิปนี้ผมจะไปชนะ ให้ดูอีกสักรอบจะเป็นไรไป ขอแค่ไม่ปล่อยท่าไฟก็พอ อย่านะ โอเคเนี่ยแหละท่านี้แหละที่ต้องการ สวรรค์มาโปรด ช่วงนี้ก็อาจจะแหลกๆมากนะครับ อย่า นี่แหละท่านี้บ่อยๆเราจะชนะแล้ว ถือว่าครึ่งหลอด โอ้ย เรียบร้อยครับ โดนไปครึ่งหลอด แบบบอสที่ กวนใช้ได้เลยนะนี่ โอ้แหลกแหลกแหลก ขออภัยนะครับ เอื้อ เลือดเหลือแค่นิดเดียว ฮะ มาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วาร์ปได้ วาร์ปได้ อย่านะ ขอร้องละเพื่อน เอาอะไรก็ได้ ไม่ ขอชนะนายหน่อยจะเป็นอะไรไป ขอแค่ชนะเฉยเพื่อน เอาดาบใหม่มาหน่อย ขอร้องละ เฮ้ย ชุบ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  นิดเดียวเพื่อน นิดเดียว นิดเดียว ขอ ไม่ เหลือแค่นิดเดียวนะครับ เซ็งชะมัด โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ เอาไม่เอาไม่ <laughs> ผมเป็นแบบนี้หลายรอบมาก เกลียดจริงเลยอีบอทที่ใช้ท่าอย่างนี้เนี่ย โอเค โอ้โห โอ้โห โอ้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่ไม่ใช่ละนี่ไม่ใช่ละโอ้ ดูเลือดหน่อยสิ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเอาจริงสิเพื่อน เดี๋ยว นี่มันอะไรกัน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วครับ โอ้หนีด่วนหนีด่วนเดี๋ยว ทำปกทำปก เดี๋ยวคอนเทนต์สุดไปเลย เพลงเพลงเพลง เฮ้ยแพ้อีกแล้ว ชิ ทำเป็นคอนเทนต์ด้วยไม่เข้าใจ ลุยกันใหม่ ด่านเดียวนะมันยากจริงๆเลย มันยากจริงๆเลย มา โอเคคราวนี้กลับไปปกติแล้ว ขอชนะนายหน่อยนะเพื่อน เขาแค่ด่าผมได้นะไม่ยากขนาดนั้นหรอก อย่าปล่อยไฟนะอย่าปล่อยไฟนะ ขอร้อง เฮ้ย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  ทางนี้ได้ทางนี้ได้อนุญาตอนุญาต มาดีมาดีนะครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ย โหดร้ายกันซะแล้ว เออ ชะ โอ้ เฮ้ยเราจะชนะก็ได้นะครับตอนนี้ มีหวังมีหวัง โอ้เลือดนายเยอะมากเลย โอ้ทีนี้ไม่พ่นไฟเลยนะดีละดีละดีละ <laughs> ดีละต้องการ เฮ้ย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 เราจะชนะแล้วเราจะชนะแล้ว ขอแค่ชนะไอ้หมอนี่ ก็จะจบวิดีโอนี้ลงได้ เย้ โอเค งั้นก็ขอ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ได้ดาบมาแล้วเดี๋ยวผมไปแอบฟาร์มมานอกรอบนะครับ นี่ดาบใหม่ บ๊ายบาย